แน่นหน้าอก หัวใจหรือกระเพาะฟังคลิปนี้ อาการแน่นหน้าอกจากกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด กับอาการแน่นหน้าอกจากกรดไหลย้อนหรือโรคกระเพาะ จริง ๆ อาการใกล้เคียงกันมาก แต่ถ้าสมมติว่าเราประเมินอาการได้ถูกต้อง เราสามารถรักษาได้ทันท่วงที ลักษณะของอาการหัวใจขาดเลือด แน่นเหมือนมีอะไรมากดทับ แต่ถ้าเป็นกรดไหลย้อน แสบร้อนกลางอก การแผ่ของอาการหัวใจขาดเลือดอาจจะมีร้าวไปที่คอกรามไหล่ซ้าย แต่ถ้าเป็นกรดไหลย้อนไม่ร้าวไปไหน อาจจะจุกที่อกหรือที่ลิ้นปี่ เวลาที่เป็นหัวใจขาดเลือดมักเป็นตอนที่ออกแรง เครียดหรือเร่งรีบ กรดไหลย้อนมักเป็นตอนที่หลังรับประทานอาหารรสเผ็ดของมันรสจัด หรือตอนที่ท้องว่าง อาการร่วม หัวใจขาดเลือดมักมีอาการเหงื่อออก ตัวเย็น ใจสั่น หายใจลำบาก กรดไหลย้อนมาด้วยเรอเปรี้ยว ขมปาก อืดท้อง การตอบสนองต่อยา ดีขึ้นเมื่อได้หยุดพัก หรือมีการใช้ยาอมใต้ลิ้นกรณีที่มีโรคประจำตัว กรดไหลย้อนดีขึ้นเมื่อได้รับประทานยาลดกรด หรือปรับการทานอาหาร ลักษณะความรุนแรงของอาการ ถ้าเป็นหัวใจขาดเลือดอาจนำไปสู่ภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตุยได้ กรดไหลย้อน อันตรายต่ำกว่าก็จริง แต่ว่ามีปัญหาต่อการใช้ชีวิตประจำวันมาก ใครมีอาการแบบไหนกันบ้าง อย่าลืมพิมพ์มาใต้คอมเมนต์นี้นะคะ